เอาเลยครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้เจอช่างแก่นะครับ วันนี้เอามีดเล็กครับ มีดเล็กมาขายครับนะ แบบว่าราคาประหยัดนะครับนะ ช่วงนี้ก็ ทำออกมาหลายเล่มเลยครับ มีดเล็กนะครับ ประมาณหกนิ้วเจ็ดนิ้วเนี่ยครับนะ มีทั้งกุลขานะครับ กุลขาก็มีกุลขาเล็กนะครับนะ สวยเลยครับนะนะ ครับผม สวยมากเลยครับเนี่ย ถ่ายชัดๆเลยนะกุลขาก็มีห้าหกเล่มนะครับ แล้วก็เป็นมีดเนี่ยครับมีดมีดโบวี่นะครับมีดโบวี่ มีดโบวี่ไอ มีดโบวี่เล็กนะครับหกนิ้วนะครับนะ มีดเล็กเหล็กแบริ่งนะครับแต่ว่า แต่ว่าทำแบบ safe safe หน่อยนะครับทำแบบให้ราคามัน ราคามันแบบไม่แพงมากนะครับนะ ก็ให้พอซื้อหา ซื้อหากันได้นะครับนะ ก็ ราคาไม่แพงนะครับนะ มีดไอ มีดไออันนี้ครับกุลขาเนี่ยครับนะ อันนี้จะเป็นเหล็กแบริ่งนะครับนะเป็นเหล็กแบริ่งครับ เป็นแบริ่งเนาะด้ามไม้สาทรมีหมุดนะครับมีหมุด ทองเหลืองนะครับเกี่ยวก็เป็นทองเหลืองนะครับนะ อันนี้ขายเล่มละพันนะครับ ปกติก็ถ้าทำขายเอออันนี้พันสองนะครับปกติก็จะขายพัน ประมาณพันแปดนะครับนะ พันแปดนะครับ อันนี้นะเมื่อก่อนขายพันแปดส่วนอันนี้ก็เป็นมีดเล็กเหล็กแบริ่งนะครับนะ อันนี้เหล็กแบริ่ง เอออันนี้เหล็กอันนี้เหล็กแบริ่งเนาะ แล้วอันนี้เป็นเป็นก้านวาล์วนะครับก้านวาล์ว เป็นก้านวาล์วเรือนะครับอันนี้นะ ก้านวาล์วเรือแบบนี้ครับนะ นะครับผม ก็ ตัดมาทำได้สองเล่มนะครับ อันนี้ขายพันเดียวอ่าปกติแล้วจะขายอยู่พันหกนะครับนะ พันหกอันนี้ก็มีเป็น อ่าเป็นอันนี้ครับเป็นด้ามพอเหมาะมือนะครับนะก็เอาใส่กับถุงกระเป๋าได้นะครับใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับนะ นะครับ นะใช้พกพา พกพาก็ มิดชิดนี้ครับ <laughs> นะก็เอาไว้เนี่ยครับ หน้านี้ก็ปอกมะม่วงนะครับนะปอกมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับนะ อีกหน่อยก็เป็นมะม่วงสุกนะครับ กับข้าวมันนะข้าวเหนียวมะม่วงนะครับนะ ก็กินกันทุกวันนะครับนะ ก็มีอยู่ประมาณอย่างละหกเล่มนะครับนะ อันนี้พันสองนะครับ อันนี้พันเดียวนะครับนะ ส่วนอันนี้เป็นมีดเนี่ยครับ มีดปลายเขากวางนะครับ อันนี้นะ มีดปลายเขากวางแท้นะครับนะ เป็นมีดอ่านี่เป็นมีดที่เข้าพิธีมา มาอย่างดีเลยนะครับ จะขายพันหนึ่งครับนะ ด้ามเขากวางเนี่ยมีอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่เล่มนะครับ ส่วนอันนี้เป็นมีดอ่าเดบะนะครับเป็นมีดเดบะ คอทองเหลืองนะครับ คอทองเหลืองไอ้ รูปอ่าของอ่าพระ พระรามแผงสอนนะครับนะพระรามแผงสอน อันนี้ก็จะขาย ถามมาแล้วกันเนาะอันนี้นะมีอยู่เล่มเดียวครับผม ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นขวานนะครับ ขวานโฮมาฮอกนะครับ ขวานโฮมาฮอกไม้ไม้ เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้
ดำๆนี่ไม้สาทรครับ
เป็นไม้สาทรทั้งหมดนะครับนะลายลายบ้างดำๆบ้างนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นไม้ขนุนง่ายเนี่ย
ใช่ครับนี่ไม้ขนุน
ไม้หนุนนะครับเนี่ย ไม้หนุนนะครับ ก็เนี่ยครับราวๆนะครับ แปดร้อยเนี่ยนะอันนี้นะเมื่อก่อนก็ขายพันบาทนะครับ อันนี้เป็นขวานโฮมาฮอกนะครับนะใช้ขว้างระยะสี่เมตรนี่ปักมี ใช้ผ่าใช้ฟันใช้อะไรนะคม กิ๊บเลยนะครับ อันนี้นะ คมแบบมีดเลยก็แล้วกันแล้วครับนะขวานช่างแก่นี่นะ
ไม้ขนุนนี่สวยนะ
ครับ ขนาดว่าคมปาดกระดาษได้ก็แล้วกันนะครับ ขวานนะไม่ใช่ธรรมดานะครับนะ นะครับ ขวานปกตินี่ใบเขาจะทำหนาไงครับนะ อันนี้ อันนี้จะบอกให้นะครับ เป็น เหล็กแบริ่งนะครับนะ พิเศษนะครับ เหล็กแบริ่งนะครับ ชิ้นใหญ่แบบนี้ครับนะ ชิ้นใหญ่แบบนี้ลองถ่ายให้ดูหน่อยเนี่ยครับผม เนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย วงใหญ่เลยนะครับ เนี่ย วงที่ทำดาบก็เป็นแบบนี้นะเอาเอามาทำดาบก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้มันทำดาบไม่ได้ มันใช้พลังงานเยอะ ก็เลยเอามาตัดตัดแล้วก็มาทำขวานครับ ขวานนี่จะมีหลายแบบนะครับ เล็กกว่านี้ก็มี เป็นไอ้ เป็นเป็นลูกปืน ลูกปืนของไอ้แบริ่งก็มีนะครับนะแต่ว่ายังไม่ได้เอามาโชว์นะครับวันนี้เอามาโชว์แค่นี้ก่อน นี่ขวานเล็กนะครับอันนี้ ทำจากลูกปืนแบริ่ง
นี่ นี่ขนาดกลางครับ
เอ่อเล็กกว่านี้มีอยู่เป็นเป็นลูกลูกปืนโรโรลลิ่งของของตลับลูกปืนนะครับอันนะอันนี้เป็นเสื้อมันพวกนี้นะ ก็ไม่มีใครเคยทำมาก็แล้วกันนะครับนะ <coughs> แบริ่งเนี่ยเหล็กแบริ่งเอามาทำขวานเนี่ย ไม่ไม่เคยมีใน ที่ผ่านมายังไม่เคยใครเห็นใครทำนะครับนะมีแต่ผมนี่แหละเอามาทำนะครับ อันนี้คุณภาพเนี่ยรับประกันได้ทุกเล่มนะครับนะ สวยด้วยนะครับสวยด้วยเป็นขวานขวาน ฟันขวานผ่านะครับอันนี้นะ มุยก็มี มุยก็ยังมีอยู่ขวานนี่ผมมีอยู่ ห้าสิบกว่าเล่มนะครับนะเพราะว่าทำมาทำมาทำเก็บไว้เก็บไว้นะครับนะ เพราะว่ามันทำยากนะครับนะแล้วก็ช่างเนี่ยเขา มีงานเยอะนะครับทำอย่างอื่นไปก็เสียเวลาเขาตอนเขาว่างเลยผมก็เลย อัดฉีดนะครับ <coughs> ผลิตออกมา ให้มันให้เก็บไว้เยอะๆแล้วครับแล้วค่อยเอามาขายนะครับนะ ก็วันนี้โอกาสดีนะครับ
อันนี้มีดอะไรครับ
ขวานเนี่ย มีขวานเหล็กแบริ่งเนี่ย หายากนะครับเพราะว่าไม่มีใครทำครับอันนี้เป็นมีดเหลานะครับนะ
อ่ะอัน อันนี้ มีดอะไร
มีดเหลาหลุดจองนะครับนะหลุดจองนะครับ พอดีพี่เขาสั่งทำนะครับนะ สั่งทำมีดเหลาทางภาคกลางนะครับนะ ทีนี้ผมถนัดแต่มีดเหลาทางเหนือนะครับนะก็อย่างเงี้ยมีดเหลาทางเหนือมันไม่ไม่ใหญ่มากนะครับมีดเหลาที่ผมใช้งานอยู่ก็ มันจะเป็นแบบนี้ครับมีดมีดเหลาเมืองนะครับนะมันเป็นแบบนี้แต่มีดเหลาไทยนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอดี พอดีผมทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปให้เขาดูนะครับเขาบอก มันใหญ่ไปนะครับนะผมก็เลยเออไม่เป็นไรผมก็จะเก็บไว้ แต่นี้ว่ามันไม่ใช่มีดเหลาธรรมดาครับมันเป็นมีด มีดใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับนะนะด้ามบ้องนะครับนะ แล้วก็ต่อด้ามนะครับต่อด้ามต่อด้ามก็จะเป็นมีดเหลาได้นะครับใครชอบทำหัตถกรรมหรือว่า ทำไม้ไผ่นะครับจักสานหรือว่าเนี่ยครับชอบ แบบมีดแบบแปลกๆก็เอาไปได้นะครับนะผมมีอยู่เล่มเดียวนะครับ เนี่ยสมดุลดีนะครับนะนี่นะครับผมมันมันหลุดจองนะครับนะหลุดจองผมก็เก็บไว้เนี่ยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมีดเนี่ยครับ อันนี้ด้ามเขาด้ามเขาควายนะครับเขาควายสายฟ้านะครับนะมีอยู่เล่มเดียวนะครับอันนี้นะเป็นมีดเนี่ย จะถ้าสนใจก็ เรียกหาได้นะครับจะให้ลงยันอะไรก็พร้อมทำให้ครับมีฝักด้วยครับ มีฝักนะครับน่ารักนะครับนะ อันนี้ก็เป็นเป็นมีดด้ามเขาควายเหมือนกันนะครับ อ่าเป็นมีดแร่นะครับเป็นมีดแร่ด้ามเขาควายนะครับอันนี้นะ อ่า คอทองเหลืองนะครับมีซองด้วยนะครับนะ มีซองด้วยนะครับนะ ก็อยากได้ก็ถามมานะครับ อันนี้เป็นมีดอันนี้ครับมีดใช้งานอเนกประสงค์นะครับนะมีดพกนะครับใช้ทำกับข้งกับข้าวได้ครับ เชือดเฉือนนะครับลาบซอยได้หมดนะครับอันนี้ใช้ใช้ ใช้ประจำตัวนะครับนะใช้จีปาถะเลยนะครับอันนี้นะ อันนี้เป็นแหนบรถจิ๊บมีอยู่เล่มเดียวแค่นั้นนะอันนี้นะเหลืออยู่เล่มเดียวนะครับนะไม่มีอีกแล้วครับนะ ไอตัวนี้ก็เป็นเหล็กแบริ่งนะครับเหล็กแบริ่งก็อย่างว่านะครับความทนทานนะครับ ความคมทานแข็งนะครับ อันนี้อันนี้เป็นมีด เป็นมีดเหลาเหลาใช้งานช่างแกะนะครับ อันนี้ลงลงว่าคาถาด้วยนะครับนะ เออเดี๋ยวนี่ผมใช้ประจำนะครับมีดเหลา ทางเหนือก็อย่างเงี้ยนะครับนะเหลาเงี้ย เหลาเงี้ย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 ครับแต่ว่าตอนนี้มันใช้เครื่องจักรนะครับใช้มอเตอร์ใช้อะไรก็ ก็ ก็ใช้ห่างๆหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองนะครับลองดูว่ามันจะ ทนทานอย่างอย่าง รุ่นก่อนๆไหมนะครับนะ ก็จะลอง ตัดเหล็กสามนิ้วดูนะครับนะ ก็ดูก่อนว่าเขาจะผ่านไหมนะ นี่ครับ สบายมากนะครับนะครับก็ ใช้ดีใช้ทนนะครับนะเหล็กแบริ่งนะครับใช้ป้องกันตัวก็ได้นะครับใช้ขว้างใช้อะไรระยะสามเมตรนะครับไปฝึกนะครับ ขว้างใช้ใช้ได้หลายแบบนะครับใช้ทางยุทธวิธีก็ได้นะครับนะ ปาดเชือดเฉือนแทงนะครับหรือว่าใช้ทำกับข้งกับข้าวนะครับปอกผลไม้นะครับเป็นมีดเล็กนะครับเราใช้ประจำตัว เรานะครับไปไหนเราพกพาได้ใส่ในกระเป๋านะครับนะ ฟันไม้ก็ได้นะครับนะฟันไม้ก็ ฟันไม้ก็ได้ฟันไม้ก็ดีนะครับนะ ฟันไม้ก็ได้นะครับนี่ผมฟันให้ดู เนี่ยครับ นี่ไม้แดงนะครับไม้แดง นี่ครับ เห็นมันเล็กๆแบบนี้นะครับอันนี้ไม้แดงเลยนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ก็ ทนทานนะครับทนทานใช้งานดีนะครับ ทนทานใช้งานดีคมกิ๊บนะครับ คมกิ๊บ นะครับ คมแล้วก็แข็งอยู่ในในเล่มเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับไอ การชุบการเนี่ยครับสูตรเดียวกันหมดนะครับนะ สูตรเดียวกันหมดสูตร ไม่ว่าเล็กและว่าใหญ่นะครับนะ ความแข็งนี่ก็ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ นะครับ ได้หมดนะครับ <laughs> ได้ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับนะ ได้หมดถ้าสดชื่นครับผม ครับ ก็ ฝากฝากไว้นะครับนะใครต้องการมีด มีดดีๆไว้พกติดตัวนะครับนะ อ่า เป็นประเภทกุลขานี่ก็ อันนี้ก็พันสองร้อยบาทนะครับมันทำยากหน่อยนะครับนะ อ่า ความยาวก็ประมาณเนี้ยครับหก หกนิ้วเจ็ดนิ้วเนี่ยอันนี้ อันนี้หกนิ้วนะครับหกนิ้ว หกนิ้วก็เท่ากันนะอันนี้ก็หกนิ้วเหมือนกันนะ เนี่ยเท่ากันมีดเล็กนะครับ ก็มีอยู่อย่างละหกเล่มนะครับอันนี้ก็ฝากนะครับเนี่ยขายเล่มละพันนะครับ อ่าผู้ที่ชอบสะสมหรือว่าชอบของดีนะครับไว้ติดตัวข่มอาถรรพ์ต่างๆนะครับนะเล่มละพันเดียวนะครับนะ อันนี้อันนี้ก็ทำไว้งั้นนะครับนะทำไว้มันสวยดีครับมันแปลกด้วยมันเป็นเขาเขาปลายเขา ปลายเขาของกวางนะครับนะ อันนี้ก็เป็นมีดเดบะนะครับนะ มีดเดบะด้ามเขานะครับด้ามเขาฟ้าผ่านะครับนะ เอ่อก็มีอยู่เล่มเดียวนะครับเนี่ยนะครับงามเลยครับนะ ก็อยากได้ก็ บอกมานะครับ นะครับวันนี้ก็อำลาแล้วครับนะ อำลาแล้วครับฝากไว้นะครับนะ ก็ สนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์นะครับ ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับนะ อ่าวันนี้อำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ